Now you're going to die.
สวัสดีครับ วันนี้ผมพวกเรารายการ
วี
VRGod
กัส
วันนี้เรามีสมาชิกใหม่มาเพิ่มครับ แนะนำให้รู้จักเลย ชื่ออะไรครับ
หลังครับ
คนฝั่งนี้ชื่ออะไรครับ
ควายครับ
วันนี้ เรามาอยู่ที่ เรียกว่าอะไรดีล่ะเพราะผมถ้าสำหรับผมผมคงเรียกว่าสวนสาธารณะนะ วันนี้จะมาทำความดีด้วยกัน
เก็บขยะ
ว่าเห็นว่าขยะมันเยอะเกิน
สืบสานหน้าที่ต่อสภานักเรียนทางโรงเรียนเรา เก็บดิ
หนวกหูหนวกตาเหลือเกิน
ตามเราไปดูครับว่าขยะมันเยอะขนาดไหน
เยอะเยอะขยะเยอะ
ความดีชู เฮ้ยเก็บไว้แล้วดิเฮ้ย
ก็ถ่ายเลย
ฝั่งนู้น
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน อย่าเสียไปเสียไป เราไม่ได้เป็นสภาเฉพาะในโรงเรียน ทำเงี้ย
ถ้าคุณเบื่อไม่อยากดูก็อย่ากดข้ามมาดูเรื่อยไปเดี๋ยวก็หาอะไรสนุกๆเจอเองแหละ
ถ้าไม่สนุกถ้ามันรู้สึกไม่สนุกก็ปิดไปปิดอย่า
เฮ้ยปิดไม่ได้เดี๋ยวมันไม่หลอย ไปต่อเถอะ ผู้สนับสนุนโดยที่เราไม่ได้เป็นทางการเลยที่เราคิดขึ้นมาเองคือ เซเว่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพิ่งไปซื้อตรงมาจากเซเว่น5แถวบ้านของเอนะครับ เอาให้ดูหน่อย เฮ้ยใช่ป่าวะ
ใช่
เออถูกอะ
ดูแล้วดูแล้ว
ไม่ใช่เซเว่นอย่างซื้อ
ไม่ถุงเซเว่น
ถุงประกันภัย ประกันสินเชื่อเงินฝาก
มึง เห็นสัญลักษณ์นี้ไหมมึงเห็นไหม
อืม
ดีดีดีไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเก็บเก็บเก็บ ผมว่าถุงแค่นี้ไม่ไหวแหละ
ทิ้งเราไปทิ้งกัน
สั่งเพิ่มต่อ
อยู่ด้านหน้าเฮ้ยไปอยู่ด้านหน้า
โอ้ หล่อทั้งกายและใจจริง
อันนี้เดินมาไกลนะเนี่ยอย่างนี้เรา เฮ้ยถังขยะ
ยอด ขยะมันต้องทิ้งให้ลงถัง
เออ
แม่งพวกกูลืมชวนแบงค์มาวันนี้ความหล่อแบบใจหล่อต้องพิธีกรแบงค์เลยต้องพิธีกรแบงค์เราสิ
พิธีกรแบงค์ครับวันนี้พิธีกรแบงค์ไม่มา
ผมรู้สึกเริ่มหน้ามืดแล้วดิ โยนไม่ลง
อ๋อถ้าจะทำแหวนมันต้องอีกแบบหนึ่งแบบฟ้า
ต้องขวดเหล้า
เออขวดมันต้องอีกแบบหนึ่ง
ไป
ก็ได้ผิดไง
ดูว่า
เออ
เราเก็บขยะ
บริเวณรอบๆครับ
เออด้วย
ดูบริเวณรอบๆครับ
สบายใจจริงๆแบบมีความสุขอะ
เห็นได้ชัดนะครับว่าเนี่ย มันไม่ค่อยมีขยะเท่าไหร่ไม่ค่อยมีขยะเท่าไหร่ไม่ค่อยมีขยะเท่าไหร่
เออไม่มีเลย
ตา
ถ้าคุณมองดูดีๆมันจะเหมือนกับ เศษไม้ที่มาเกาะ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 
ตอบ หญิงยี่หมายไม่ต้องคุยกับมัน
คุณหนอนน้อยมันนอนอยู่เสานี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
เฮ้ย
เพิ่งจะมาครับ เพิ่งจะมาเหรอครับทำไมตอนนั้นผมไม่เห็นไม่เจอคุณหนอนน้อยเนี่ยครับเนี่ย ตอนนั้นผมยังเป็น ลังอยู่ครับ
ประสาทแล้วพวกมึงนี่เว้ย
โอ้ยเป็นลังเหรอ
เจอกับนอน
ผมว่าเราหยุดแค่นี้เราไปหาดูที่อื่นต่อดีกว่านะครับ บรรยากาศมัน ลุกล้ำอลังการหน้าตาประมาณไหนไปดูดีกว่าครับพิธีกรไฟเชิญครับ
เห็นขวดนั้นไหม เก็บ
คุณเห็นขวดนั่นหรือเปล่า
มา
เยี่ยมไปเลยครับ
โชว์ความหล่อแล้วครับ
นั่นทำถังขยะครับ
เฮ้ยขยะอยู่แล้วพ่อเก็บไม่หมด
เห็นไหม
ไม่มีใครอยู่
เห็นไหมว่า
ลาล้อมทั่ว
ดูไม่มีขยะมันยังน่านั่งกว่าอีกว่าไหม
เยี่ยมเยี่ยม
ทุกคนต้องคิดอย่างนี้ว่าไหม
คุณเห็นแรดตัวนั้นไหม
แรดนะครับ
เป็นตัวเมียเพราะมันแรด
จะ บอกว่าแรดก็ได้นะ
ตัวผู้คงไม่แรดเหมือนตัวเมีย
มันก็แรดเออมันก็ไม่ต่างกับมนุษย์น่ะความแบบว่า มันสามารถมีอะไรก็ได้ทุก24 ชั่วโมงทั้งวันทั้งคืนน่ะไม่ต่างมนุษย์ มันแหละว่าไหม เหมือนคนนั่นแหละมันตัวร้อนแหละไปว่าไงว่าไง
ถ้ามาสัมผัสดูดีๆ มันจะเป็นตัวจริง เมื่อ10 ปีที่แล้ว ถ้าใครได้สองหาคงจะเข้าใจคำนี้ คือ อย่าจะเป็นนะ งอพายงเคียบนะ คืองอเลียนมองว่านะหางอบุกเน้นดอกแค่นั้นไม่เห็นได้ไหม เห็นแต่
ยุคมัน
ไอ้หนุ่มไม่รู้ไม่รู้ น้ำมีนะ
หมูตายขึ้นอืดก็ต้องร้านโกเบ้ หมูร้านโกเบ้ที่สุดแล้วในเบ็ด
มึงจะได้ตาย
หมูเน่าก็ต้องร้านโกเบ้
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe.
I can soar.
โอ้ยไข่กุยตัด
มาเลย คุยต่อ
แปลงร่างนะ
ไม่ใช่หุย
แปลงร่างแล้ว
ออกมาเร็ว
คนละคนละ
ออกมา
เองรองเท้าโดนกล้อง
เดี๋ยวคอที่เบนเดี๋ยวทิ่มคอแล้ว
Everything I want, everything I need. We can take it to the top, top. Jump into my seat. Everything I want, everything I need. We can take it to the top, top. Jump into my seat. Everything I want.
อย่าลงรถ
แล้วไปก่อน
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไปได้ก้อนเลย
มาเลย
สัตว์เอ้ย
เพราะ
โอ้ยแสบท้องเก่งเลย
กูบอกให้เอาหลังลงมา โอเค
มึงถ่ายกล้องหรือวะ
3 2 1
แม่อยู่บ้านนั่นแหละหน้าบ้าน
เฮ้ยดังโป๊กว่ะ
อยู่ตลาด
ดังโป๊กว่ะเฮ้ย
ไอของแม่อยู่มันมีสองซิมเครื่องเดียวกัน เนี่ยเบอร์แม่ ไม่ต้องโทรไปที่บ้านเลยแม่อยู่บ้านเนี่ยนะบ้าน นะ
มึงถ่ายคลิปหรืออะไรวะ
ไม่มีไอเนี่ยเบอร์แม่
มึงถ่ายคลิปหรืออะไร
อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งเออนั่นแหละออกแล้วเออ
ไม่ ไม่ต้องโทรนะบานไปหาที่บ้านเลย
ที่นี่เป็นสวนสาธารณะเนาะ
ถ้านั่งจะโทรศัพท์
อยู่ในสวนเนาะ
สวนสาธารณะ
แล้วน้ำบานจะทำอะไรอ่ะ
ที่มันรูปปั้นไดโนเสาร์น่ะนั่นแหละสวนสาธารณะ
เออ
โทรไปเบอร์ขั้นเลยหยุดไม่นึง
นั่งวาดรูป
อ๋อ
นั่งวาดรูปไปปั่นจักรไปปั่นเรือน้ำกันสองคนแบบเป็นคู่อะเป็นคู่สู่สาธารณะที่
แล้วความคิดของคุณนี่คุณรู้สึกไงครับการได้เห็นภาพบรรยากาศอย่างนั้นแล้ว
ก็โอ้เรามีความสุขแทนเลยเรา
เจ็ดแม่งยังไม่เปิดรายการเลยสัตว์ สวัสดีครับวันนี้เจอกับพวกเรารายการ VRGod วันนี้เรามีพิธีกรมารับเชิญมาเพิ่มครับ แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อหลามครับผม
และอีกท่านหนึ่งครับ
โอ้ไวขั้น
ข้ามไปเลย
เขาไม่ว่าเขาชื่อควายครับจำไว้ครับ
ไวขั้น
วันนี้เรารายการ VRGod นี่ก็เปิดมาหลาย
อยู่บ้านก็อยู่บ้าน
EP นะ ไม่รู้พวกคุณได้จำได้เปล่าแต่วันนี้เราจะมาสืบต่อหน้าที่ของพวกเรา
โอ้ย
พี่ควาย
วันนี้เรามาทำความดีครับเราจะมาเก็บขยะ
พูดหน่อยครับ
บน เขาเรียกว่าอะไรครับ
พูดดังๆหน่อยก็ได้ครับ
สวนสาธารณะ
สวนสาธารณะครับ
เอาละมั้งนะครับ
บนเขา
บนเขานะครับ
กีฬากลางกันดีกว่า
เดี๋ยวไม่พูด
ไหน ไม่เป็นไรเดี๋ยวยืนหลัง รถใหญ่ช่างแม่งมันไม่เกี่ยวกับกู
บริเวณทิวทัศน์ก็ดีครับ
เจ็ดแม่งกลับมันเถอะ จะมึงกับเขา
ทางนี้
แล้ว
อ้าว
ไปไหนฮะตากล้องนำ
กล้องเอ้ย
ไปไหนกันอ่ะ
ไปเดินไปทางนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย
ไปดู จะดูนี่ดูสนามกีฬา
ไม่มีคนด้วยอยู่ในภาพ ก้มดูตอนแรกก้มดูแล้วมันก็ซูมเข้ามาก้มดูข้างล่างก้มดูข้างล่าง
อะไร ผมดูทำไม
ดูตัวผู้ตัวเมียไง
เป็นไงตัวอะไรนี่ตัวอะไร
ตัวเมียตัวเมีย
ทำไมเป็นตัวเมียครับ
ไปถึงรู้
ทำไมถึงเป็นตัวเมีย
นี่คือไข่
เฮ้ยสัตว์เลย
แน่ใจเหรอ อาจจะไม่ปั้น
ดำเนินรายการดิเฮ้ย
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะปุ่งนู้นก็พูดหมดละ
เราก็เซ็งๆนะครับ
มึงก็ได้ดำเนินรายการหน่อย
ที่นี่มันยังแดงไม่เสร็จ
ดูสภาพ ไม่น่าเล่น แค่นี้
ดำเนินรายการหน่อย
เฮ้ยคุยนั่นแหละเราไม่เก่ง
มึงแย่งมุมขึ้นกูอ่ะ
แพ้
อย่างเท่อะ
ใจเนี่ย ใจหน้ารอบนี้ใต้เนี่ย
ใจยังไม่จบใจ
ดูนงดูนง